สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมสวนทุเรียนที่บ้านซำตะโตงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทุเรียนสวนนี้ออกดอกนะครับ ออกมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันว่าออกเยอะได้อย่างไรสำหรับหลังใช้อะมิโนแอมโกรสูตรเข้มข้นนะครับทำให้ทุเรียนสวนนี้ออกดอก เป็นทุเรียนสาวออกดอกเยอะมากเดี๋ยวไปชมกันครับ ตา ยอด ตาดอกนะครับ ตอนนี้ก็ ช่วงชิงช่วงกันระหว่าง ดอก กับยอดนะครับ นี่แหละเป็นช่วงที่เกษตรกรเนี่ยวิตกมากนะครับ อยากให้เป็นดอกนะครับ อยากให้เป็นดอก แตกออกมาเยอะมากนะครับ แตกออกมาเยอะมาก เยอะมาก ครับ ตาดอกกับตาใบเขาก็ออกที่เดียวกันนะครับเนี่ย ชัดเจนมากนะครับออกชัดเจนมากออกเยอะมากนะครับ ออกทั้งกิ่งเลย อะมิโนแอมโกรนะครับเขาทำให้ เจอฝนครับ ถ้าไม่เจอฝนเนี่ยดอก ตึมเลยครับเนี่ย เป็นตาดอกออกมาแบบเยอะมากนะครับ เนาะ อาการ ตาดอกตาใบ มาด้วยกันนะครับปนกันอยู่ ก็รอดูให้ชัดๆกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ มารอบนี้ก็ชัดเจนขึ้นเยอะนะเป็นตาดอก เป็นตาดอก ส่วนหนึ่งก็เป็นตาใบนะครับ เยอะมากนะครับ เนี่ยครับ ไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนู ตอนนี้ก็ลุ้นกันแหละครับลุ้นระทึกเพราะมีฝนมา2 วันแล้ว ลุงไรก็ นั่ง พิจารณาอยู่ว่า จะเป็นตาดอกตาใบนะครับ ก็เป็นทั้งดอกทั้งใบนะครับต้นนี้และอีกหลายๆต้น ก็เป็นดอกที่ออกมาแบบสมบูรณ์มากนะครับ สมบูรณ์จน เหมือนเขาจะยาวนะช่อจะยาว แทงช่อออกมาแล้วก็ ตัวดอกนะที่ดีดตัวออกมาความสมบูรณ์ของดอกนะครับดูนะครับ ความสมบูรณ์ความสวยงามของดอกนะครับสมบูรณ์มากนะครับสำหรับ คนที่ใช้ก็จะเข้าใจนะครับว่า ทุเรียนเขาออกดอกยาวขนาดนี้แปลว่าเขาสมบูรณ์มากนะครับเขาได้อาหารที่สมบูรณ์ นะครับเขาจะออกมาแบบสมบูรณ์คอยดูเวลาเขาติด ดอกตอนดอกมันโตขึ้นกว่านี้จะเห็นชัดแล้วก็ยาว ออกมา ช่วงหยิดตีนหนูช่วงมะเขือพวงเขาจะยาวและสวยสมบูรณ์มากนะครับคอยติดตามกันนะครับ ดอกเยอะมากนะครับ ดอกเยอะมาก ดอกออกมาแบบเป็นดอกที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็เยอะมากนะครับ คอยดูการติดแบบไม่ร่วงนะครับ คอยดูลูกตอนโตนะครับ แล้วก็ตอนเหลือจนถึงเก็บเกี่ยวนะครับ ลูกจะสมบูรณ์ ถ้าเราฉีดให้อาหารเขาสมบูรณ์ ให้อาหารเพียงพอ ให้อาหารตามระยะ แล้วก็ฉีดอะมิโนแอมโกรนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่นะครับ ฉีดไปจนเก็บลูก อันนี้คือเคล็ดลับแล้วก็ทำได้ง่ายได้ไวแล้วก็ประหยัดอะมิโนแอมโกรผมแนะนำไว้กับสวนทุเรียนนะครับสำหรับท่านที่มีทุเรียน ทุเรียนเล็กฉีดได้ทุเรียนใหญ่ฉีดได้ทุเรียนโทรมติดดอกจนถึงเก็บลูก นี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงต้องเป็นอะมิโนแอมโกรอยากให้ทุกท่านลองนะครับ อย่างที่เห็น